สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาบำรุงผักกินใบนะคะ ผักกาดสวยมากๆเลย ก่อนหน้านี้เล็กรดไปแล้วนะคะ เล็กจะใช้ อี เอ็ม กับไคโตซานนะทุกคน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ ป้องกันแมลงด้วยนะคะ หนึ่งบัวกะประมาณลงไป ถ้า อี เอ็ม เปิดแล้วเนี่ยใช้ให้หมดภายในสามเดือนนะคะ อ่ะ อันนี้ สารสกัดจากเปลือกกุ้ง เปลือกกุ้ง ปูนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็คนค่ะ เดี๋ยวเล็กจะหาไม้แถวๆนี้แหละ คนคนคนให้ อาหารของพืชนะคะ เข้ากันดีจ๊ะเอ๋ <laughs> อ้าวแมวก็อยากโดนรถ นี่ค่ะ ผักกาดเล็กเล็กขายลงก่อนหน้านี้แล้วนะทุกคน คือมันสวยมากนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่สองที่เล็กจะ รดนะคะ นี่คะน้าเคลก็มีนะทุกคนนี่ไง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะมาแยกนะคะ ให้โตกว่านี้นิดนึง แยกใส่กระถางนะ ต้นหนึ่งนี่คือหนึ่งหนึ่งต้นเนี่ย กินได้นานนะคะ เก็บกินได้นานเนี่ย จริงๆแล้วมีตั้งหลายต้นนะ เนี่ยค่ะ ดูผักกาดสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ เก็บกินได้เลย อาจจะถี่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาเก็บกินก็คือ หวานให้มันหมดซองเลย ตรงนี้มันจะมีผัก อื่นๆขึ้นด้วยนะคะ เพิ่งหวานลงไปซ่อมเพราะว่าอาจจะ เวลารดนะคะ เล็กใช้สายยางรดนะ มะเขือ นี่ รดทุกๆสามถึงห้าวันนะทุกคน แต่อันนี้มันผ่านไปประมาณ น่าจะเจ็ดวันแล้วนะคะ อ่า นี่ แบบนี้แหละค่ะ เห็นไหม สวยมาก ขึ้นแบบแน่นๆเลย ทุกเม็ดเลยนะคะ อ่า มีหญ้าก็งามตามไปด้วย เดี๋ยวจะมาถอนนะ เนี่ยค่ะ สวยมาก อ่อนๆกำลังเก็บกินได้ง่ายๆ อันนี้คือวิธีการที่เล็กบำรุงนะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็เนี่ยค่ะ รดกุหลาบไป โอ้แตกยอดใหม่ นี่ออกดอก ออกดอกไป สวยมากค่ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ก็แตกยอดใหม่เห็นไหม เนี่ย ใช้เลย กุหลาบเล็กไม่ได้ใช้ยาไล่แมลงเลยนะคะ นี่อันนี้สีพีช สวยมาก หอมด้วยนะคะ หอมแบบเหมือนกลิ่นแอปริคอตน่ะ เป็นคนที่ชอบกุหลาบมาก นี่ค่ะ แตกยอดใหม่ ถ้ามียอดใหม่ก็คือมันจะออกดอกใหม่แน่นอนนะคะ ทางฝั่งนู้นกระเพราก็สวยแล้วก่อนหน้านี้คือไม่งามเลย แล้วก็มีมะเขือ มะเขือออกลูกแล้วนะคะ ต้นนั้นอะมะเขือเล็กๆ แล้วก็มะลิ วิธีการของเล็กก็ทำแบบนี้ อันนี้หว่าน ผักชีลาวลงไปนะคะ แล้วก็นี่กระเพรา กระเพรา คือถ้ามันออกสีแบบนี้คือแก่แล้วนะ ทุกคนก็มาเด็ด เด็ดออกให้มันแตกใหม่เนี่ย มันพร้อมที่จะออกดอกนะคะ นี่ เก็บไปกินได้เลย วิธีการของเล็กก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน ตามนี้เลย ใช้ไคโตซานแล้วก็ อี เอ็ม นะคะ นี่ก็ออกดอกให้ชมตลอด น่ารัก เห็นไหมคะ ออกดอกใหม่ นี่ก็เป็นต้นกล้าของดาวเรืองนะคะ หวานๆลง ก็เกิดขึ้นใหม่ นี่กระเพรา ก่อนหน้านี้มีแต่ก้างนะ ก่อนหน้านี้มีแต่ก้าง อ่ะ อันนี้กุหลาบ นี่ค่ะ นี่แตกยอดใหม่เพียบเลย เห็นไหมแดงๆอ่ะ แดงๆพร้อมที่จะมีดอกตูมออกให้ชมอีกแล้วค่ะ นี่สวย ตะไคร้ก็สวยค่ะทุกคน แปลงนึงก็ผักกาด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ นี่คือวิธีการบำรุงผักของเล็ก ก็ย้อนดูพี่คลิปก่อนหน้านี้นะ ที่เล็กรดผักกาดลงไปคือ คือต้นเล็กๆเอง ตอนนี้ก็โตคือพร้อมที่จะเก็บกินได้แล้วนะคะ อ่า ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เอาไปทำตามได้เลย เล็กทำแบบนี้ตลอดนะคะ ปุ๋ย คือไม่ใช่ปุ๋ยคืออาหารเสริมของพืชก็ลดลงไปเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ